ที่ศาลอาญาพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 4 กองบังคับการปอศนำตัวนางไรบีนาอินทชัยหรือว่านานาไรบีนาอดีตดีเจชื่อดังผู้ต้องหาฐานกระทำความผิดฉ้อโกงทรัพย์กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนมาฝากขังเป็นครั้งแรกพฤติการแห่งคดีคือเมื่อประมาณเดือนตุลาคมปี 65 ต่อเนื่องกันไปนางไรบีนาผู้ต้องหาได้มาชักชวนนายเอผู้ถูกกล่าวหากับพวกพยานรวม10รายร่วมลงทุนในธุรกิจนำเงินไปปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลร่วมกับนางตาวนามสมมุติให้ผลตอบแทน 4-7% ต่อเดือนมีตัวอย่างผู้มาขอกู้ยืมเงินจากนางไรบีนาแสดงให้ผู้กล่าวหาดูเช่นคุณบี5ล้านมีระยะเวลาในการจ่ายผลตอบแทน14ธันวาคม 200,000 บาท14มกราคม 200,000 บาท14กุมภาพันธ์ 200,000 บาท14มีนาคม 200,000 บาทเป็นต้น โดยนางไรบีนาได้เสนอแผนการลงทุนพร้อมผลตอบแทนในลักษณะดังกล่าวมายังผู้กล่าวหาจำนวนหลายครั้งปรากฏตามเอกสารที่ผู้กล่าวหามอบให้กับพนักงานสอบสวนจึงเชื่อว่ามีการทำธุรกิจจริงจึงตัดสินใจร่วมลงทุนโอนเงินไปลงทุนกันผ่านบัญชีซึ่งปรากฏชื่อผู้ต้องหาเป็นผู้เปิดบัญชีจำนวน4บัญชีโดยผู้กล่าวหาได้ลงทุนไปในช่วงแรกของการลงทุนผู้กล่าวหาได้รับผลตอบแทนตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างจริงจึงได้ลงทุนเพิ่มตามแผนการลงทุนที่นางไรบีนาได้เสนอมาให้ผู้กล่าวหาแต่ละครั้งต่อมาเมื่อประมาณเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปี 68 ผู้ต้องหาได้หยุดจ่ายผลตอบแทนพร้อมเงินต้นผู้กล่าวหาจึงได้มีการทวงถามนางไรบีนาแจ้งว่าตนเองโดนหน่วยงานของรัฐอายัดบัญชีธนาคารทำให้ไม่สามารถจ่ายเงินผลตอบแทนและเงินลงทุนให้ได้จึงได้สอบถามว่าจะได้เงินผลตอบแทนตามกำหนดเมื่อไหร่เพราะล่วงเลยมาพอสมควรแล้วก็ไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดเพียงแต่บอกว่าประมาณเดือนตุลาคม 68 จะได้เงินคืนทั้งหมดและได้มีการออกเช็คธนาคารให้กับผู้กล่าวหากับพวกปรากฏตามเอกสารที่ได้มอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อชำระเงินต้นและผลตอบแทนซึ่งเช็คบางฉบับผู้กล่าวหาได้นำไปเรียกเก็บกับธนาคารซึ่งธนาคารปฏิเสธการจ่ายโดยให้เหตุผลว่าเงินในบัญชีไม่พอจ่าย และต่อมาเมื่อประมาณเดือนกันยายน 68 นางไรบีนาได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้มีการนำเงินของผู้กล่าวหาไปลงทุนในธุรกิจจริงแต่คนที่กล่าวอ้างถึงนั้นมีตัวตนอยู่จริงแต่ไม่ได้มีการนำเงินของผู้กล่าวหาและบุคคลรายอื่นไปลงทุนซึ่งแต่ละรายถูกหลอกเช่นเดียวกับผู้กล่าวหาและได้นำเงินของผู้กล่าวหาไปใช้ประโยชน์ส่วนตนจึงขอเงินลงทุนคืนภายหลังทราบว่าผู้ต้องหาไม่ได้มีการทำธุรกิจตามที่กล่าวอ้างจริงและมีบุคคลอื่นที่ถูกหลอกลวงเช่นเดียวกันกับผู้กล่าวหาเป็นจำนวนหลายสิบรายจึงเชื่อว่าถูกหลอกลวงแน่แล้วจึงได้มาแจ้งความร้องทุกข์รวมมูลค่าความเสียหายจำนวน 152,907,577 บาทและจากการสอบสวนได้มีการหลอกลวงผู้กล่าวหาและพยานอีกจำนวนหลายรายในการปกปิดข้อเท็จจริงอันควรบอกให้แจ้งโดยมีพฤติการในการหลอกลวงเพื่อได้ซึ่งทรัพย์สินเช่นนำเงินไปลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอลโดยไม่มีการทำธุรกิจจริงและจะได้ผลตอบแทน 40% หลอกลวงขายหุ้นบริษัทเนเวอร์เซคัตจำกัดซึ่งหุ้นดังกล่าวไม่ใช่หุ้นของนางไรบีนาอ้างว่านำเงินไปลงทุนหุ้นกับบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญและจะนำผลตอบแทนมาให้ปลอมแปลงเอกสารหลักฐานการโอนเงินเพื่อให้ผู้กล่าวหาหลงเชื่อว่ามีการนำเงินไปลงทุนในธุรกิจสินเชื่อหลอกลงทุนทำธุรกิจร้านอาหารที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจากพยานหลักฐานดังกล่าวจึงมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่านางไรบีนาได้กระทำความผิดพนักงานสอบสวนจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับต่อมาเมื่อ 3 ธันวาคม 68 เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการจับกุมนางไรบีนาได้ที่บ้านพักย่านคลองตันเหนือในชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบเพิ่มเติมว่าร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ร่วมกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนปลอมและใช้เอกสารปลอมโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 264 มาตรา 268 มาตรา 341 พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พ.ศ. 2527 มาตรา 3 มาตรา 4 มาตรา 5 มาตรา 7 มาตรา 12 พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พ.ศ. 2534 มาตรา 3 ในชั้นจับกุมและชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนยังทำการสอบสวนไม่เสร็จสิ้นเนื่องจากต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีก10 ปากและรอผลการตรวจพิสูจน์ของกลางรอผลตรวจลายพิมพ์นิ้วมือและประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหาจึงขอฝากขังผู้ต้องหาระหว่างการสอบสวนเป็นเวลา 12 วันตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 15 ธันวาคม 68 ทั้งนี้พนักงานสอบสวนขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากมูลค่าความเสียหายในคดีสูงและคดีอยู่ในความสนใจของประชาชนเนื่องจากผู้ต้องหาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์เพิ่มเติมประกอบกับมีผู้เสียหายมายื่นขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวเพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีและไม่ได้รับการชดใช้ค่าเสียหายศาลพิจารณาคำร้องแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้
ขยับตามรถ
อ๋อว่าดีแล้วค่ะไอ้บอย